หลวงปู่มั่นสยบพระนักอาคม หลวงปู่ดีฉันโนแห่งวัดป่าสุนทรารามบ้านกุดแห่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร หลวงปู่ดีท่านเล่าว่าท่านได้เดินขึ้นไปจังหวัดสกลนครและจังหวัดนครพนม โดยให้นายมีวงเสนาน้องชายเป็นผู้ติดตามและถือเงินไปด้วย2 ช่าง จุดประสงค์ก็เพื่อจะไปเรียนวิชาอาคมเพิ่มเติมทางเหล็กไหลจึงได้ไปพักที่วัดป่าบ้านสำผงอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม หลวงปู่ดีจึงได้มีโอกาสพบกับหลวงปู่มั่นภูริทตฺโตในวัดนี้ ตกเย็นได้เข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่มั่นและสนทนาธรรมกับท่าน หลวงปู่มั่นได้ทักทายหลวงปู่ดีขึ้นก่อนว่า เดี๋ยวนี้ผมรู้ในญาณแล้วว่าท่านได้ให้น้องชายถึงเงิน2 ช่างมาด้วยเพื่อที่จะมาหาวิชาอาคมหาของดีเหล็กไหลใช่ไหม หลวงปู่มั่นท่านมีเมตตาพูดต่อไปว่า ท่านอยู่ที่วัดป่ากุดแห่นั้นก็ได้ฆ่าสัตว์เอาหนังทำอานม้าทำเข็มขัดกระเป๋าขายด้วย สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่กิจของสงฆ์ที่จะประพฤติปฏิบัติมันบาปขอให้ท่านมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเสียเถิดจะแนะแนวทางให้ เห็นว่ากุศลหนหลังของท่านเคยเป็นศิษย์ของท่านมหากัสสปะเถระมาในชาติปางก่อนอยู่นะ หลวงปู่ดีชั้นโนเกิดอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งในคุณธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทตฺโต ท่านพระอาจารย์มั่นคงจะมีหูทิพตาทิพเป็นแน่จึงรู้เรา ทั้งที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อนหลวงปู่ดีชั้นโนจึงเกิดศรัทธาตัดสินใจขอฝากตัวเป็นศิษย์ท่านหลวงปู่มั่นภูริทตฺโตทันทีพร้อมกับไปสั่งนายมีผู้เป็นน้องชาย ให้นำเงิน2 ช่างกลับคืนบ้านกุดแห่และขอให้บอกชาวบ้านด้วยว่าเราได้ถือปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานกับท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระแล้ว และสำหรับเรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่พระอริยสงฆ์ผู้เป็นศิษย์ท่านคือหลวงปู่พานปัญญาปทีโป แห่งวัดป่าปทีปะบุญญารามอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครที่ท่านได้มีโอกาสสดับรับธรรมจากหลวงปู่มั่น เมื่อครั้นหลวงปู่พานปัญญาปทีโป ได้มีโอกาสไปปฏิบัติอยู่กับหลวงปู่มั่นทำให้ทราบว่าท่านพระอาจารย์มั่นท่านใจดีมีเมตตาแต่เสียงของท่านดังนะ ท่านเสียงดังเฉยๆบางครั้งก็ร้องตะโกนไม่ได้ดุหรอกหากบางทีก็เอ็ดยาไม่ต้องยุ่งอะไร ท่านเป็นคนเสียงดังถ้าจะดุท่านจะต้องมีเหตุผลสายตาท่านคมกริบ พระเณรกลัวท่านมาก พระรูปใดมีกิเลสมากท่านยิ่งทรมานท่านมีวิธีอบรมศิษย์ มีอุบายแยบคายในการอบรมและทดสอบจิตใจลูกศิษย์ ท่านรู้วาระจิตว่าพระรูปใดจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ต่อไปรูปนั้นท่านจะเน้น ท่านจะทรมานด้วยเหมือนกันท่านรู้ว่ารูปนี้จะเป็นผู้ปฏิบัติดีจะเป็นผู้บริหารงานต่อไปข้างหน้าจะได้อบรมสั่งสอนและเป็นที่พึ่งของประชาชนญาติโยมต่อไปในอนาคต ท่านก็จะเคี่ยวเข็นกำราบส่วนการอบรมธรรมของหลวงปู่มั่นหลวงปู่ผานได้เล่าว่า ท่านให้โอวาททุกวันเป็นภาษาอีสานท่านเทศสบายๆช้าๆท่านเทศเป็นบทเป็นบาทไปค่อยพูดไป ถึงตอนค่ำพระเณรก็จะมารวมกันที่กุฏิท่านหลวงปู่มั่นซึ่งแต่ละครั้งท่านจะเทศนาน 3-4 ชั่วโมงวันนั้นท่านเทศว่า ให้พากันตั้งใจทำความเพียรทำให้มากภาวิโตพหุลิกโตทำให้มากเจริญให้มากมันก็ได้เอง เหมือนกับญาติโยมเขาทำนาถึงปีเขาก็ไถแล้วดำนาเขาก็ได้กินข้าวนั้นหรืออย่างเขาควายตัวใดอายุยืนใบหูมันอ่อนๆ เมื่อมันกระดิกหูไปมาแล้วกระทบกับเขาอยู่บ่อยๆยังสามารถทำให้เขามันทะลุได้นี้การภาวนาก็เหมือนกันทำไปเรื่อยๆมันก็ได้เองเป็นเอง การพิจารณาธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทตฺโตสอนให้ลูกศิษย์รู้จักการพิจารณากายภาวนาร่างกายนี้เพ่งดูมันมันเปิดเองมันดูเองทำให้รู้ให้สว่างให้แจ้งจะได้เบื่อหน่ายในภพในชาติ หลังจากหลวงปู่พานอยู่อบรมกับท่านหลวงปู่มั่นเป็นเวลาพอสมควรแล้วได้กราบลามาพักอยู่ที่วัดบ้านนาใน ซึ่งขณะนั้นหลวงปู่พรหมจิระปุญโญหลวงปู่นินพระอาจารย์สมหลวงปู่จ้อยพักอยู่ด้วย คืนหนึ่งปรากฏว่าหลวงปู่พานได้ยินเสียงหลวงปู่มั่นมาเทศว่า บ่มหมากมี่ให้แทงหัวแทงกลางแทงก้น หลวงปู่พานนั่งพิจารณาว่าบ่มขนุนคืออะไรหนอจึงได้ความว่าแทงหัวหมายถึงให้พิจารณาถึงความเกิดแก่เจ็บตาย ส่วนแทงกลางและแทงท้ายลูกนั้นหมายถึงบ่มตัวเราเองคือให้ภาวนาอบรมบ่มนิสัยตัวเราเองเหมือนอย่างพวกแตง หลวงปู่พานปัญญาปทีโป พำนักอยู่บ้านนาในหลายวันแล้วจึงได้กลับไปอยู่อบรมกับท่านหลวงปู่มั่นที่วัดป่าบ้านหนองผืออีก จนกระทั่งใกล้เข้าพรรษาจึงออกมาอยู่ที่วัดป่าบ้านหนองโคกกับหลวงปู่อ่อนยานสิริ ช่วงที่หลวงปู่พานอยู่วัดป่าบ้านหนองโคกนั้นวันหนึ่งพอออกจากสมาธิแล้วได้เห็นตัวบุ้งตัวเล็กๆคลานอยู่หลวงปู่พานจึงสงสัยว่าตัวบุ้งเล็กๆนี้จิตมันใหญ่ไหมช้างตัวใหญ่จิตมันเล็กไหมหรือว่าเท่ากัน เมื่อออกพรรษาแล้ววันหนึ่งหลวงปู่พานปัญญาปทีโปเข้าไปอยู่กับหลวงปู่มั่นที่วัดป่าบ้านหนองผือท่านได้แสดงธรรมเทศน์ให้ฟังตอนหนึ่งว่า บุ้งตัวน้อยๆช้างตัวใหญ่จิตมันก็เท่ากันนั่นแหละ หลวงปู่พานจึงหายสงสัยเกิดความอัศจรรย์ใจและเกรงกลัวท่านหลวงปู่มั่นมากไม่คิดไปนอกทางไม่คิดถึงบ้านถึงช่องเลยเพราะเกรงจะถูกดุ หลวงปู่พานกล่าวถึงความอัศจรรย์ใจที่ได้สัมผัสจากหลวงปู่มั่นด้วยท่านเองว่าแปลกนะถ้าเกิดสงสัยในปัญหาอะไร ท่านพระอาจารย์มั่นก็จะมาเทศในการอบรมกับหมู่ธรรมกับหมู่คณะนั่นแหละไม่ต้องถามท่านรู้จริงๆรู้ภายในจริงๆเลย มีพระขึ้นไปกราบนมัสการท่านเป็นไข้ระหว่างที่มาหาท่านท่านก็เทศเป็นภาษาอีสานว่า ลืมสาวหาวลมแท่นอพากันไข้ก็มา ท่านรู้นะ ถึงแม้พระรูปนั้นจะไม่ได้มากราบเรียนให้ท่านทราบแต่ท่านก็ทักถูกแม้จะเจ็บไข้ไม่สบายหรือลำบากจากการเดินทางที่ธุรกันดารแต่พระเณรก็ตั้งใจที่จะมารับการอบรมฟังธรรมจากท่าน ด้วยความเคารพศรัทธาเลื่อมใสในองค์หลวงปู่มั่นเป็นสำคัญ หลวงปู่หลุยจันทสาโรได้เล่าถึงการพิจารณากายของหลวงปู่มั่นว่า เวลาอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นเราเป็นประดุจเขียงเช็ดเท้าของท่านอาจารย์เหมือนผืนหนังที่ก่อนจะถูกฟอกให้อ่อนนุ่มจะต้องผ่านกรรมวิธีทั้งถูกทุบถูกตีอย่างหนักจนกว่าจิตที่กำเริบฟุ้งซ่านจะอ่อนยวบสยบลงสำนวนท่านเรียกว่าจิตกำเริบ หลวงปู่หลุยท่านเล่าว่าเมื่อตอนที่อยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นระยะนั้นเราก็เพิ่งผ่านพ้นสนามทดลองมาใหม่ๆจิตกำลังมีกำลังกล้า ได้ฝึกปรือด้านการม้างกายมาทำปฏิภาคนิมิตขยายใหญ่ขึ้นทำให้เล็กลงเป็นอนุโลมปฏิโลมอย่างคล่องแคล่วกำหนดรู้จิตคนก็รู้ได้มาก วันหนึ่งอดไม่ได้ไปแอบม้างกายท่านหลวงปู่มั่นเห็นแสงแห่งจิตของท่านกำหนดแยกส่วนออกเป็นชิ้นส่วน เพราะหลวงปู่หลุยถือตำราอยู่ว่าหากกำหนดม้างกายใครแล้วก็จะรู้จิตคนนั้นทรมานจิตคนนั้นให้อ่อนลงได้ ท่านเคยปฏิบัติกับบุคคลอื่นตลอด วันนั้นอวดกล้าลองดีไปลองวิชาเอากับครูบาอาจารย์ทุกท่านอาจารย์มั่นเอ็ดกลับมาเสียงดังสนั่นลั่นศาลา แต่วันหลังก็ยังไม่เข็ดก็ยังแอบดูอีกแอบคิดท่านเรียกว่าเหมือนบ้าบ้าขึ้นมาเองอยากจะดูนักว่าจิตพระอรหันต์เป็นอย่างไร ก็เช่นเดียวกับครั้งก่อนทุกเอ็ดเปรี้ยงลงมาเช่นเดียวกันการดูบุคคลใดคนไหนมีบุญมีวาสนามีนิสัยอย่างไรจะเห็นแสงแห่งจิตได้ชัด วันหนึ่งในระหว่างเรียนภาวนากำลังพูดถึงการปฏิบัติภาวนากับศิษย์มีศิษย์คนหนึ่งมีนิสัยออกโลดโผนปรารภถึงเรื่องนี้วันนั้นท่านก็เผลอคุยให้ฟังว่า เราเองเคยแอบดูจิตท่านพระอาจารย์มั่นโดยท่านใช้วิธีหลายวิธี บางครั้งดูในเวลาสงบเงียบอยู่ก็เห็นจิตสว่างไสวเป็นธรรมดา ท่านอยากจะคิดว่าพระอรหันต์นั้นมีจิตเป็นอย่างไรจะมีอารมณ์ราบเรียบอยู่เช่นนั้นตลอดไปหรือไม่ท่านก็ลองใช้วิธีพูดเพื่อจะทำให้ท่านถูกอาจารย์ใหญ่ดุ แล้วก็แอบดูจิตของท่านพระอาจารย์มั่นท่านบอกว่าเป็นแสงแดงจ้าสว่างสว่างแต่ออกข้างแดง ความซนของท่านนั้นก็เป็นที่ประจักษ์แก่ท่านอาจารย์อยู่จึงถูกทั้งดุทั้งว่าต่างๆครั้งหนึ่งที่ภาวนาแล้วท่านอาจารย์ใหญ่จะยกโทษเราแต่เมื่อเห็นรัศมีกายของเราก็เลยหยุดอยู่ นี้ก็เป็นข้ออัศจรรย์อย่างหนึ่งท่านหลวงปู่มั่นได้มองเห็นรัศมีกายของท่านก็ไม่ค่อยได้ดุอีกต่อไป หรือต่อหน้าคนอื่นท่านก็ยังดุบ้างแต่ด้วยความเมตตาอยู่ตลอด